สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงเจริญของเรากำลังลงของนะครับผม ทีมนั้น กิมแชร์ภาพยนตร์ครับนั่น คืนนี้ฉายกันดูกันสองจอเลยนะครับผม
3 8นี่ก็ไปโอ้
รูด ปูมันบอดี้ครับ ว่าสิก้าวท่าไปแต่ว่านมันเลยท่า12ที่ตัวนี้ มันมีพื้น12จอเดียว แม่น บ่ติดดอก
โอ้เอาตู้ให้คุณก็เลยเอาตั้ง ไปอยู่มั้ง
ได้อยู่ได้
ที่ซ้อมกับ
7 8 9 10พอ
ได้
ได้
ได้อยู่
ตั้งเจ้าเลย
ยกแล้ววะยกว่ามันนั่นที่ว่าเสือมันห่อไว้
เออ
ที่ในรถอีก
ไปย่างอยู่ใส่อีกสองไอ้วิทย์
มันก็มีหกอันนั่นตัว ก็หกตัวนั้นแทงยาวมันหกตัวนั้น
แรม
อันเดียวอันหนึ่งมันอยู่นี่ดึงออกมาในเร็วมันสิแตกอุ้ยมันทับหรือเปล่านะ
มันสิมองตื่น
เพิ่นซื้อบริการหยังนี่ งัด บริการหยัง กิมแช่บ่ กิมแช่ศรีสะเกษนะครับผม เป็นจอกระดกนะครับผม โอ้คืนนี้ดูกันสองจอเลยนะครับผม จอใหญ่กับจอเล็กครับผม จอลูกพี่กับจอลูกน้องนะครับผม มาช่วยงานกันครับผม คืนนี้ชมกับรุ่งเจริญภาพยนตร์ลงจอ 12 เมตรกับคิมแชร์ครับลงจอเล็ก 6 เมตรหรือ 8 เมตร ฮะ ขึ้นไปหยังล่ะ ไปเอาน้ำเนี่ยแอนข้อกิว ไปเอากระติกน้ำน้ำหลวงปู่นะ นี่ไปเอาน้ำเพิ่น ครับครับครับ โอ้ยมันคือลงรถง่ายแท้ เอาของลงรถง่ายนะ
ไอ้คอยเมาผู้เดียวผมก็แล้ว
พี่ดาวเอาไว้เดี๋ยวผมจะเอาไปล้อมผาเด้อนี่เด้อ จ้อหน่อยนี่ คันผมบ่ล้อมผาผมจะไปสายคอเข่า
ว่าหาดอก ผมเล็ก
มันสิตกใส่รถ อยู่ทางบ้านผมกลับบ้านไปประชุมมื้อนึงหั่นตก มาได้มาทางผีคือไฟแจ้ง
อยากหน้าแตกเลยเนาะ แต่ว่าเล่นซื่อ
สายฟิล์มครับระบบฟิล์ม
เอาผลไม้เรียกเขาฝากมาให้ เดี๋ยวพ่อก่อน โชคดี
แม่เลยเด้อ
โชคดีเด้อ
เอาดัดแปลง
มีหยังบ่น้อ
ນ້ອງສະບາຍດີ ຂໍໂທດ ນີ້ແມ່ນເຮືອນຂອງທ່ານສົມບໍ
แม่นแล้ว
ທີ່ລູກສາວເພິ່ນກຳລັງຈະແຕ່ງດອງ.
เจ้า
ມີຄົນໄປສອງປີ້ຍົນມາແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າບອກໃຫ້ມາສົ່ງຢູ່ທີ່ເຮືອນຫຼັງນີ້.
ອໍ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ດີອົກດີໃຈ ຂອງມາສົງສານ. ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄືບໍ່ເຫັນພໍ່ແມ່ພໍ່ຊາຍມາເນາະ ເພິ່ນບໍ່ມາອັນໄທບ້ານເຮົາບໍ່?
ບໍ່ດອກ ບໍ່ທັນມາເດ້ ແທ້ກໍຊິມາຮອດໄວນີ້.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ເອົາເມືອເດີ ໂຊກດີເດີ.
วันนี้มาเจอระบบฟิล์มครับผม
ບໍ່ເປັນຫຍັງ
พี่แกก็เป็นตำรวจนะครับ อยู่ศรีสะเกษ
ເຮົາເຮັດດີທີ່ສຸດ ເຮົາທຳດີທີ່ສຸດ ແລ້ວກໍໃຫ້ໃຈເພິ່ນ ສ່ຳນີ້ຖືວ່າເຮົາເຮັດສຸດອົກສຸດໃຈແລ້ວ ເຖິງເພິ່ນຊິຮັບເຮົາ ຫຼືບໍ່ຍອມຮັບ ກໍສຸດແຕ່ເພິ່ນຊິຄິດພິຈາລະນາເອົາເດີ ບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍໃຈ.
ເອື້ອຍເຮັດຫຍັງອະ? ຕີເຂົາເຮັດຫຍັງ? ເຂົາເປັນນ້ອງຄົນໃດ?
ແມ່ຂໍໂທດ.
ເອື້ອຍເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ມີຫຍັງດອກ ເອື້ອຍແຄ່ບໍ່ຢາກເຈີໜ້າໃຜ ເອື້ອຍຈະຂໍໄປຈັກໜ່ອຍ. ແລ້ວຢ່າເອົາເລື່ອງນີ້ໄປບອກໃຜໃດ ຮັບປາກເອື້ອຍກ່ອນ. ຖ້າຮັກເອື້ອຍແທ້ຢ່າບອກໃຜເດັດຂາດໃດ.
ໂດຍ ເຂົາຮັກເອື້ອຍ ເຂົາບໍ່ບອກໃຜດອກ.
ตัวนี้ระบบดิจิตอล
อย่าบอกไผเด้อว่าเขาบอกเอื้อยเขา
มาเลยหนีไปดิหนีไปดิ
ฮักอะเอื้อยฟังแล้ว
ยื่นมาเลยมันจะแตก
บ่บอกไผ
ก็บ่ขีบไว้ล่ะอยู่
ขีบแล้วอยู่
บ่ขีบในเสาก็ได้ตัวน่ะ
มันขีบบ่ได้มันหน่อย
มันจะหัก
บอกว่าเราสิปรับมิกอยู่ <laughs> เอาไปตรงนี้แล้วถึกแล้ว ถึกจุดแล้ว
ศาลาตัวนั้นมันมาแต่ไสวะ
นั่นแหละ
นั่นแหล้วในจอนั่นแหล้ว โอ้จอหน่วยนี่ระยะไกลเฮือนเด้นี่เนาะ
ปูนก็เปิดไฟ ปูน
ข้างหลังบ่
นั่นดี
ปอดไหล
โอ้
โทรศัพท์ครับ โอเค โทรศัพท์โทรศัพท์
มันจะไปแย่งกันอ๋อ
ยังไก่อยู่อ่ะ อ๋อมันใกล้
จับขาไว้จับขา
เคยดูเรา
ยกขาอ๋อบ่มีหรอกยกขา
จับเครื่อง
ยกขามาเลยยกขามา ยกขายกขายกขา
ปูนเขายกขา
อันนี้ห้อง
เออมันใหม่ห้องซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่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 สาย สายปัก
แล้วบางบัตรให้มันจับเออมาปี
เอาอีกวะ
ขาก็เจ็บเลย ยกอีกนิดนึง อีกนิดนึง ยกไปอีก
ที่ยังอยู่ดังตับ
ยังปัก
สาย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 
นี่มันของนี้ซื้อ
อ๋อสายสายสายตึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาจะติ้ง
นี่สายมิก
ไอ้มีถอดก่อนถอดก่อน
เออเดี๋ยวอ้อมอ้อมไปข้างหลัง ถอดถอดอันนั้น
ออกก่อน
ยังมีอีกวะ
เดี๋ยวมัน
ยกขาด้วยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย
พอดี
พ่อบ่ ยาอ่อนผู้นี้
อิหยัง
เอ้ยกันเขาจ้องไว้แหมเอาลังไปเก็บ
จอส่ำนี้ล่ะไปสิไปสายหาขอเข้าจักหน่อย
โอ้ยส่ำนี้ก็บ่ทนเบิ่ง
หาเว้าลูกพี่ไป
ลงหยัง
เขาเราเบิดได้เราเฮ็ดนะ
ข้อย เอียงเอียง
โอ้สี เครื่องน้อยๆ
มีคนขายหมดนะขายสัญญาณนะ ขายสัญญาณ ผมไม่มีเป็น
พันประเทศ
สายสัญญาณมีจักเส้น
บ่อึดแล้วแต่ว่าใส่บ่ได้
อยู่ในรถบ่ล่ะมีพออันใดนี่
นี่ต้อง เฮ็ดแบบเลาให้เลาเฮ็ดให้
บอกมันมันไฟจะช็อตไฟจะช็อต
นั่งไปพ่อใหญ่นั่งไป มันก็ได้สายแล้วล่ะ มันมีอยู่ดอก
โอ้
เปล่าอย่าไปวัด
นะครับ
สีมันละนวลดีแท้
ครับยำแล้ว
ช้าถึงแจ้งเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ก่อน ใช่
ฮะ
มีคนดูก็ฉาย ไม่มีคนดูก็ ไม่ฉาย
ไม่เป็นไรครับโยมมานั่งดูคนเดียวก็ได้ครับ
ครับ
เนี่ยเฒ่านี่ซะเนาะ
หนังที่ เดี๋ยวก็ได้ขายไปเรื่อยๆ โอ้โหหนังเดี๋ยวบ้านก่อน วัดก่อน ระวังรู้มั้ง เอาไว้นะดูทำบุญมั่ง นะ หายไปเลย
เสียงแม่เขาเวอร์เด้ เรา นี่ก็หนึ่งจอครับตัวนี้ระบบฟิล์ม เป็นตู้สวย เหมาะกับจอครับผม รถเยอะครับคนเยอะครับ ตัวนี้ลุงเจริญภาพยนตร์ครับ ติดต่องานได้เลย 0615549201 ของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับผม วันนี้เอาตู้มา ชุดเล็กครับผม ตู้สูตรออเดอร์6แฟดครับผม วันนี้ก็มางานช่วย งานชาวพนิก งานอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ สิ้นวายชน มาน้ำหนังมาน้อง มาน้ำหนังมา
บ่ครับมา ขายหนัง
ได้มาส่ง
มีสโมกด้วยครับ
อีสานตอนดึกไม่ว่าคงมีหมอลำอีสานได้ไปกับเขาต้องมีเสียงบอกกัน เราไปเกิดเราอินเตอร์ ไทยเราไม่ว่าเขาไม่
เปิดได้โยนหน่อยเปิดแห้ง
เดี๋ยวแล้ว เปิดได้สุดให้ดอกหลุดไปเลยเห็นหมดไม่ได้ติดต่อ เนี่ย
โอ้เหงื่อออก
เออขอกินวัน5 ทุ่ม
เพราะอันนี้มัน อื
วังเว้นวังเว้นวังเว้นนะวังเว้นนะกำลังสิวางหัวได้แบบแรงโทรไปก่อน
แม่น ช่วงมัน ใดดอก
ว่าพิเศษเหรอครับ
สวัสดีครับ FC วันนี้ผมก็ได้ มาเที่ยวชมภาพยนตร์ ของเราคืนนี้ก็มี3จอกันด้วยกันนะครับ จอใหญ่นี้ก็ รุ่งเจริญภาพยนตร์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษของเรา ไฟก็ไม่ได้ขึ้นหมดนะฮะแล้วก็เครื่องเสียงก็เอามาแค่ ชุดเล็ก แบ่งออกมาครับผม เป็นงาน แบบว่าร่วมใจกันครับผม เป็นงานอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตเนื่องด้วยโควิด -19 ของจังหวัดศรีสะเกษของเราครับผม นี่ก็ลงจอ6 เมตรนะครับผม เป็นจอเล็กครับผม กับลำโพง ปาก18ข้างละ2ใบนะครับผม กลางแหลมฟังเสียงได้ชัดมากเลยครับ ยังไม่ได้ฉายครับตอนนี้พระกำลังทำพิธีอยู่ หัววันนี่ก็เตรียมพร้อมกันตั้งแต่หัววันนะครับผม นี่จอนี้ฉายเป็นแบบระบบฟิล์ม ฉายเป็นระบบฟิล์มครับผม เป็นตู้กับจอเข้ากันได้ดีครับผม มาจากปางกูผมก็ไม่ได้ถามบ้านเขาว่าอยู่บ้านไหน สวยๆครับผม จอแป๊บนี่ทำตัวนี้จอขนาดพอดีเลยตัวนี้ เป็นจอแป๊บ เสียงกลางคงต้องชัดแน่นอนเลยนะครับผม เป็นปาก 12 นิ้วครับผมข้างละตู้ละ2ดอก ข้างหลังก็สวยไป ขาวจั๊วะใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะเนี่ย มันกินหรือเปล่า พอดีคุณพี่เขาก็เอาข้าวกล่องมาให้ <laughs> หิวข้าวพอดีเลย โอ้ นี่มีน้ำพริก แจ่วผักอีสานเอิ้นแจ่วครับแล้วก็เนื้อหมูทอด อร่อยครับอร่อย หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับเพราะว่างานไม่ได้ออก วันนี้ขอจัดเต็มทั้งวันนะ
ยังไงยังหนัก
ด้วยทั้งทางเลยเด้อ เออ
บรรยากาศรอบๆข้างๆก็มีพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันครับ